อ๋จุดจุดประสงค์ก็ก็คือแพทย์ที่เป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องมะเร็งต่อมน้าเหลืองที่ประเทศไทยนนะครับซึ่งเรามีการประชุมร่วมกันก็มีพันธกิจนะว่าเราจะต้องเผยแพร่ความรู้ให้ประชาชนคนไทยในสังคมเราเนี่ยรู้เรื่องเกี่ยวกับโรคมะเร็งต่อมน้ําเหลืองเพราะข้ JI, oh, uh, อเมสเซจที ch, yes. so, rix, ill, the the ่สําคัญคือโรคมะเร็งต่อมน้ําเหลืองเนี่ยมันหายขาด ได้สูงมากถึงแม้ว่าจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะนะมัน60-70เปอร์เซ็นตะ์เนื่องถ้าเราได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นโรคนี้อย่าเสียกำลังใจนะรีบมาพบแพทย์ผู้เชี่ยวชาญทางด้านนี้และเข้าก,การกักษาดีเร็วที่สุดน,นะฮะเพราะว่ามันจะทำให้เราหายขาดได้มันมีความหวังอย่าอย่าไปอย่าไป,อาไปพอรู้ว่าเป็นปุ๊บเนี่ยเราเสียกำลังใจและไม่รักษาอะไรอย่างเงี้ยซึ่งอน,นั้นไม่ถูกอย่างยิ่งเลยนะครับสิ่งที่อยากจะฝากไปนะครับไม่ต้องไปกลัวมากกับโรคนี้เห็นว่าวันนี้เรามีการประมูลเรื่องอะไร้ ชมรมร่วมบรร็งต่อมเป็ืองแห่งประเทศไทยเนี่ยก่อตั้งมาแล้ว17ปีนะฮะอยู่ภายใต้สมาคมโลหิตพพียรแห่งประเทศไทยซึ่งเป็นที่รวมตัวของอาจารย์แพทย์โรงเรียนแพทย์จุฬาลามาสลีราชเชียงใหม่ขอนแก่นสงขลาอะไรเงี้ยนะฮะ30กว่าท่านซึ่งสนใจในเรื่องโรคบเรเงต่อมบบน้ำเหลืองซึ่งคัระรง,งานที่สำคัญคืองานวิใจัยในคนไทยนะฮะแล้วก็การเผยแพร่ความรู้ให้ประชาชนได้รับทราบ เห็นว่าน้องเรนนีเห็นว่าทีมงานทางโซโลติดต่อไปคือง่รับที่จะมาร่วมงานนี้เป็นใช่ใช่ครับก็เออเป็นงานคืองานในด้านบริจาคนี่ด้านการดูส่วนใี่เราเป็นเป็นอะไรที่เราสนใจเข้ามาู่แล้วครับก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆนะครับที่มีโอกาสได้มานกับเรนกับคุณน้องบุญมากเลยครับขอบคุณน้องบุมากเลยครับ ใช่ใช่ครับก็คือตอนแรกเนี่ยขึ้นมาตั้งแต่คอนเซปต์ว่าอาร์ตพอยจะทำเป็นรูปอะไรดีอะไรอย่างเ mm hmm. งี้ยคือประจวคก่อนที่เป็นช่วงที่เราสูญเสียน้องหมาของเราไปด้วยโรคมะเร็งของเนื้องกับน,นะครับ mm hmm. ผมก็เลยโอเคเป็นจังหวะที่ดีามากๆแล้วก็อยากจะมีเขาเรียกว่ามีชิ้นชิ้นหนึ่งที่เป็นเป็นตัวเมมอรี์ของน้องเองอะไรอย่างเง mm ี hmm. ้ยครับก็เลย ครับผมว่าสมัยนี้เทคโนโลยีค่อนข้างไปไกลมากๆครับแล้วก็อย่างที่อาจารย์เรียนบอกเลยว่าคือเป็นเป็นโรคที่สามารถหายขาดได้นะครับผมก็สิ่งสาคัญเลยผมเชื่อเลยเป็นเรื่องกําลังใจที่เป็นสิ่งสาคัญ้างอย่าอย่า,ยาท้ออย่าหมดกําลังใจมันมีทุกปัญหามีทางออกเสมอแล้วก็อย่าให้รีบไปพบแพทย์นะครับแล้วก็รีบตักสายว่ามีโอกาสที่จะหายขาดนะครับก็แสดงว่ามินเนี่ยทการจะตัดการรีจตาร์ทในนี้ครับ บริจาคของน้ำท่วมนะครับก็เป็นเป็นหนึ่งโครหนงโปรเจกต์ที่เราเรารู้สึกว่าเราอยากจะร่วมทำกันแฟนครับเราก็เลยตักไปหาบ้านบ้านเบสของเราครับก็คือเป f นออฟฟิเชียลนั่นเองแล้วก็รู้สึกว่าอยากจะระดมแล้วก็ช่วยกันบริจาคแฟนเพื่อส่งไปให้สภา,าชาติที่ที่เกิดน้ำท่วมที่เชียงรายนะครับแล้วก็เราก็มีโอกาสได้บริจาคส่วนตัวของเราไปด้วยนะจะได้ร่วมไปทีเดียวดีใจ มีออฟฟิเชียลเขามี f a c e b o o นะชมรมผู้ป่วยโรคเบลิงต่อมน้ำเหลืองนะครับสามารถติดต่อได้ตลอดหรือมีคำถามมีอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็สามารถจะมีมีจะมีมีเจ้าหน้าที่อยู่ค่ะท่าฝากฝากงยานนี้แล้วก็ฝากเรื่องของภารกิจของชมรมเราครับก็อย่างที่ว่าภารกิจของชมรม โรคมะเร็งสองเม็ดในประเทศไทยคือทำยังไงให้คนไทยได้ตระหนักรู้นั้นรู้จักโรคนี้แล้วข้อสําคัญก็คือว่าเมื่อเรารู้ว่าเป็นก็อย่าเสียกำลังใจนะฮะรีบรีบไปรักษาให้มันถูกวิธีการซึ่งหนึ่ๆอย่างที่ว่าเดี๋ยวนี้มันมียาใหม่ๆดีๆเพิ่มขึ้นเยอะมากนะฮะก็พยายามเข้ามารักษาในถูกวิธีนะครับแล้วก็เรียนรู้การปฏิบัติตัวและกําลังใจที่มรื่างสำคัญนะครับก็อยากให้ทุกคนได้ตระหนักในข้อนี้ไปคับ ครับขอบคุณมากครับคุณ